โอ้ย เกือบโดนอีกแล้วครับ ขึ้นมาดูอ่ะ อ้าวโดนง่ายๆเลยครับ ช่อนป๊อก จุ๊บเบาๆเลยครับ เตะไอ้สายนะครับ สายแก้คัน สีเขียวนะครับช่อนป๊อกจุ๊บเอาเบาๆเลยครับ เต็มเต็ม เต็มสองขอเลยครับนี่ครับ ทะลุเลย สุดยอดครับสายแก้คัน แอคชั่นดีครับ